ทหารกองกำลังผาเมืองก็ได้ยิงปะทะกับคาราวานขนยาเสพติดเครือข่ายพันโทยี่เซครับส่งผลให้ฝ่ายตรงข้ามนั้นเสียชีวิตหนึ่งรายพร้อมจับกุมชาวมูเซอร์คนนำทางส่วนที่เหลือหลบหนีข้ามเขตแดนไปยังประเทศเพื่อนบ้านครับ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารม้าที่สามชุดปฏิบัติการกองร้อยทหารม้าที่สองและชุดปฏิบัติการลาดตระเวนระยะไกลกองกำลังผาเมืองยิงปะทะกับกองกำลังติดอาวุธซึ่งเป็นคาราวานคุ้มกันยาเสพติดส่งผลให้กองกำลังติดอาวุธเสียชีวิตในที่เกิดเหตุหนึ่งคนและสามารถจับกุมได้อีกหนึ่งคนส่วนเจ้าหน้าที่ปลอดภัยโดยเหตุเกิดที่บริเวณชายแดนไทยพม่าบ้านป่าซางสูงตำบลแม่ฟ้าหลวงอำเภอแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงรายซึ่งอยู่ฝั่งตรงข้ามบ้านเอดิจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่าห่างจากพรมแดนประมาณห้าร้อยเมตรครับ การปะทะในครั้งนี้มีขึ้นภายหลังจากเจ้าหน้าที่ทหารนำกำลังไปดักซุ่มอยู่บริเวณดังกล่าวเนื่องจากได้รับรายงานว่าจะมีคาราวานลำเลียงยาเสพติดจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามายังฝั่งไทย ระหว่างนั้นได้พบชายฉกรรจ์ประมาณสามสิบคนเดินเท้าเข้ามาจากแนวชายแดนมุ่งหน้าไปยังบ้านป่าซางสูงซึ่งพบว่าหลายคนสะพายกระเป๋าเป้เจ้าหน้าที่จึงส่งสัญญาณเรียกให้หยุดเพื่อขอตรวจค้นแต่กลุ่มชายดังกล่าวกลับใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่จึงเกิดการปะทะกันนานประมาณสิบนาที หลังเสียงปืนสงบเจ้าหน้าที่ได้เข้าเคลียร์พื้นที่พบศพชายไม่ทราบชื่อหนึ่งรายในมือถืออาวุธปืนอากาตรวจค้นในกระเป๋าสะพายพบกระสุนปืนอากาอีกจำนวนยี่สิบเก้านัดและระเบิดมือชนิดขว้างสองลูกพร้อมจับกุมนายจซออายุยี่สิบแปดปีชาวเขาเผ่ามูเซอร์สัญชาติพม่าหลบอยู่ในพงหญ้าซึ่งให้การรับสารภาพนะครับว่า ตนเองพร้อมพวกเป็นเครือข่ายยาเสพติดของพันโทยี่เซ ได้ลำเลียงยาบ้าและยาไอซ์ไม่ทราบจำนวนเดินทางมาจากบ้านโป่งฝั่งจังหวัดท่าขี้เหล็กประเทศพม่าเพื่อส่งให้เครือข่ายยาเสพติดในฝั่งไทย โดยนัดส่งมอบกันที่บ้านผาจีตำบลเทิดไทยอำเภอแม่ฟ้าหลวง ส่วนตนเองนั้นเป็นเพียงคนนำทางได้ค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาทขณะที่คนร้ายทั้งหมดได้หลบหนีข้ามเขตแดนไปนางไปยังประเทศพม่าซึ่งคาดว่าจะมียาเสพติดจำนวนมากเนื่องจากมีกองกำลังติดอาวุธคุ้มกันมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ